ตอนนี้รอบเร็วไป สามแอมป์ สี่แอมป์ ห้าแอมป์ ห้าจุดห้าแอมป์ตอนนี้รอบเร็วสุดแล้ว นะครับตอนแรกช่างบุ๋มว่าจะเปลี่ยนแผงให้ลูกค้าทีนี้ ช่างบุ๋มมาทำความสะอาดไล่ดูนะครับก็ลองเปลี่ยนนะ อุปกรณ์บางตัวไปก่อนนะ ก็ อันไหนนะครับที่มัน ดูแล้วมันน่าจะเสียนะช่างบุ๋มก็เปลี่ยนออกตอนนี้ช่างบุ๋มทา ซิลิโคนนะครับระบายความร้อนให้กับ ตัวแผง ในชุด ไอ พี เอ็ม นะครับหัวใจสำคัญของ บอร์ดตัวนี้นี่ก็เป็นไดโอด เป็นซิลิโคนนะครับ ช่วยระบายความร้อนนะ ตัวนี้ ตัวนี้แผงเก่านะเดี๋ยวช่างบุ๋มจะลองดูว่าเพราะว่าช่างบุ๋มเปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวไปก็ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะยังไม่ confirm นะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว test นะถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแผงแต่ถ้ามันได้ก็ค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวเราประกอบแผงกันดีกว่า ตอนนี้ช่างบุ๋มประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รันอีกรอบหนึ่งสรุปก็คือตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แก้ไปในส่วนที่คิดว่าแผงมันเสียแล้วกันนะครับ ตรงไหนที่ช่างบุ๋มคิดว่าเสีย ช่างบุ๋มก็เปลี่ยน แล้วก็ลองประกอบเข้าที่เดิม เพราะว่าตัว คอมเพรสเซอร์เนี่ย มันรันได้ปกติ น้ำยานะครับ ปกติ นะ เพียงแต่มันเร่งรอบขึ้นไม่สูง ก็ลองเปลี่ยนตัวที่ควรจะเปลี่ยน ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำ แรงดันน้ำยาตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เพราะอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับตอนนี้ หมายถึงอุณหภูมิรอบๆนะ อากาศค่อนข้างร้อนตอนนี้ เช็คดูก่อนว่าอุณหภูมิปัจจุบันเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบ กว่าองศาครับ ตอนแรกๆแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่า ตอนนี้ ไปถึง สามสิบ กว่าองศาละ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ นี่เราก็รออย่างเดียว รอดูว่ารอบมันจะ สูงไหม สายไฟนะครับ อันนี้ก็ ปกตินะครับ อ่า เมนจะเข้าตัวคอยล์ร้อนนะ รุ่นนี้นะครับ เป็น Daikin Inverter อ่า น้ำยา อาร์ สามสิบสอง เราพยายามจะดูรอบเร็วให้ได้ก่อน ถ้ารอบเร็วได้ก็คือ ปกติก็ ชี้แจงรายละเอียดลูกค้าไปนะครับว่าเราซ่อมอะไรไปบ้าง ตอนนี้ก็ลองเดี๋ยว รอคอมเพรสเซอร์ทำงานประมาณ สองสาม นาที อ่ะ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว ตอนนี้คอมเริ่มทำงานรอบช้าครับ แรงดันน้ำยาก็จะค่อยๆตกลงไปก่อน แล้วก็ ค่อยจะเด้งกลับขึ้นมาปกติ นี่คอมกำลังรัน เสียงดังนิดหน่อยเพราะว่าเราถอดฝาเขา เดี๋ยวก็ต้องขันให้มันอันนี้ก็เดิม นี่ตอนนี้ฝามันยังไม่ได้ขันแน่น ตอนนี้ให้ผมจับกระแสดูก่อน ส่วนใหญ่ถ้าผมจะจับนะครับ เส้นที่มันมีไฟนะก็คือเส้นลาย ก็ตั้งไปกระแสนะครับจับเส้นที่มีไฟก็คือเส้นหลัก อันนี้รอบช้านะ แรงดันเออกระแสอยู่ที่ ไม่ใช่แรงดันนะครับกระแสอยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์ ก็เดี๋ยวเราดูตอนที่ รอบเร็วนะครับว่าเขาจะเร่งรอบขึ้นได้ไหม แรงดันตัวนี้นะครับก็ยัง อ่า ไม่ทำงานเต็มที่ครับเพราะว่า ท่อใหญ่ก็ยังไม่เย็นเลย ตัว อี อี valve นะครับเราทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ช่าง เอากระดาษทรายขัดนิดหน่อย ตัว หัวนะครับหัวคอยไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็ตัวจับก็ไม่เป็นสนิม ก็แค่ขัดทำความสะอาดอย่างเดียว ใส่จระบีนิดหน่อย ตัวแผงนะครับอย่างที่ช่างบุ๋มบอกก็ต้องใส่ อ่าเขาเรียกว่าซิลิโคนระบายความร้อน พวกแผงอิเล็กทรอนิกส์ต้องใส่ทุกตัวนะ ตอนนี้ก็รอรอบเร็วอย่างเดียว ตัวนี้เป็น Daikin นะ รุ่นนี้ ชุดคอยล์ร้อนจะเป็น เอ อาร์ เค ซี นะครับส่วนคอยล์เย็นจะเป็น เอ ที เค ซี น้ำยา อาร์ สามสิบสอง เจ็ดร้อย กรัมนะครับเวลาเราเติมน้ำยานะก็ดูนะครับเติมกี่กรัมก็เติมตามนี้ไปเลย แรงดัน ไฟก็สองร้อยยี่สิบโวลต์นะ กระแส ไม่เกิน แปดจุดห้า นะครับ กระแสกำหนด ห้า แอมป์ก็ประมาณ ห้า แอมป์นะครับตอน รอบเร็วนะ ส่วนกระแสสูงสุดบางทีเขาอาจจะพีคไปได้จนถึง แปดจุดห้า แอมป์ อ่ะตอนนี้ก็รอรอบ เร็วอย่างเดียว ถ้ารอบเร็วได้ก็คือจบตอนนี้รอบช้าอุณหภูมิครับวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะสามสิบองศา ดังนั้นแรงดันมันก็จะไม่ขึ้นสูงครับมันก็ยึดตามอุณหภูมิ คืออย่าอย่าหลงนะครับบางทีว่าอันนี้น้ำยาน้อยน้ำยาน้อยก็ต้องดูที่อุณหภูมิด้วย เราก็จับที่กระแส กระแสส่วนใหญ่นะครับอ่ะหมื่นเก้าพันหมื่นสองแล้วกัน รอบช้าๆเนี่ยก็ประมาณสองแอมป์เนี่ย หรือไม่ถึงสองแอมป์ก็มีนะ ตอนนี้รอบช้าอยู่ เสียงดัง ยังไม่ได้ล็อกน็อต คอยล์ร้อนเสียงดังส่วนใหญ่ก็เอามาจากการยึดสกรูนี่นะ ยึดไม่ดีก็มีปัญหา เรามาเช็คอุณหภูมิผิวท่อเล่นๆกันดีกว่า ช่วงที่เรารอ สิบสาม สิบสี่องศา ประมาณสิบสี่องศา ท่อใหญ่ ตอนนี้รอบเร็วกำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้รอบเร็วไป สามแอมป์ สี่แอมป์ ห้าแอมป์ ห้าจุดห้าแอมป์ตอนนี้รอบเร็วสุดแล้ว อยู่ที่ ห้าจุดห้า แอมป์ ตอนนี้นิ่งแล้วครับ ห้าจุดห้า แอมป์ ตอนนี้รอบเร็วนะครับ รอบเร็วอยู่ที่ ห้าจุดห้า แอมป์ แรงดันนะครับลงมาจนถึง หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิมันค่อนข้าง ต่ำอยู่นะครับ สามสิบ องศา ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ตอนนี้มันไม่ตัดแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมแผงไป ตอนนี้มันเริ่มเบาลง รอบเริ่มลง สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า แอมป์ครับ ก็ถือว่าเป็นรอบเร็วอยู่ แต่ว่าก็ยัง เนี่ยไม่สุด เท่าที่เราดูก็คือรอบเร็วสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก แอมป์ ตอนนี้ก็รอบลงมานิดหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันจะต้องไม่ตัดครับ มันจะตัดก็ต่อเมื่อ อุณหภูมิข้างนอกต่ำกว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ แต่ตอนนี้เราตั้งไว้ให้มันต่ำที่สุด คอมเพรสเซอร์มันต้องไม่ตัด มันก็จะ run ของมันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่อุณหภูมิไม่ได้ รอบก็จะเร็วขึ้น เมื่อรอบเร็วขึ้น อุณหภูมิด้านในก็จะต่ำลง พออุณหภูมิได้ที่นะครับ รอบก็จะลดลง เหลืออยู่ที่ สอง แอมป์กว่าๆอย่างที่ช่างบุ๋มถ่ายตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้คอมก็ run ปกติ นะ ลงปกติ หน้าเครื่องตอนนี้ก็เย็นนะครับ แต่ห้องค่อนข้างใหญ่ ห้องค่อนข้างใหญ่ เนี่ย แอร์เย็น ก็เดี๋ยวเราเปิดไปสักพักหนึ่งแล้วกัน แล้วเราค่อยไปสรุปกัน อุณหภูมิท่อใหญ่ครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ องศา แล้วก็แรงดันน้ำยานะครับของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบ อยู่ที่ แปด องศานะครับ ถ้าเราเอา อุณหภูมิผิวท่อตัวนี้ครับ สิบสี่ ลบแปด องศาก็ สิบสี่ ลบแปด ก็หก ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ อ่ะ ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ